สันด้วยขวายังอยู่โอ้ยหลอกผู้ภาคแล้ว เอาเบอร์23ว่างเลยลูกนี้ยิง เรียบแล้วก็เรียบแล้วก็เรียบเลย go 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 อยากเล่นอยากเล่นเอาลูกนี้เรียบแล้วก็เรียบเลยโอ้โหเฉย เอาเฉย ติดลูกนี้โอ้โหโอ้โหถึงกับนอนเล่นโอ้โหอยากได้อยู่เอาฟังเข้าดีแล้วยังไงลูกนี้สันด้วยซ้ายเรียบแล้วก็เรียบเลย โอ้โห โก ของทางเจแฟมนะครับเอาแล้วยิงด้วยซ้าย นิดเดียว นิดเดียวถึงอาคารสีชมพูข้างหลังแล้ว อยู่ยังไม่ย้ายยังไม่ได้เปิดไม่อาจจะดีอาจจะได้ยังไงเบอร์12ไม่ส่องไปหรือเปล่าส่องไกลใส่ด้วยขวาติดเซฟไม่ super save ไอ้ super save ในปัจจุบัน ไม่อาจจะดีอาจจะได้ยังไงเบอร์12ไม่ส่องไปหรือเปล่าส่องไกลใส่ด้วยขวาติดเซฟไม่ super save ไอ้ super save ในปัจจุบัน โอ้โหซุปเปอร์ตีนไก่โนโอ้โหติดทางเจแฟมโอ้โหเจแล้วก็เจแฟมยังไงไปแล้วใส่ด้วยขวาอยู่ในเพื่อนเรียบแล้วก็เรียบร้อย go ไม่ได้ go เอ้าไม่ได้จ้า ยังไงส่งด้วยขวาไปลูกนี้ไปศรีสะเกษวิทยาลัยฮะ สกัดบอลยังอยู่ทางเจแฟมยังไงสั่นด้วยขวา ไป ไม่ได้ เอาแล้ว ลูกนี้ไม่เป่าแล้ว ยิงสั่นด้วยขวา ก็ว่าหยาบอีกเบอร์14ไอ้ เฮ้ยลูกนี้ไปอีกแล้วยิงเรียบ โก้ ติดไม่ติดแล้วไปเร็วไม่มีใครหยุดเขาได้ยังไงลูกนี้กูจะไอ้ไม่ใช่รีบยิงเรียบเรียบโก้ ไม่โก้ อยู่ศรีสะเกษสี่แล้วก็สี่สี่แล้วก็ศรีสะเกษอย่างได้อยู่อย่างนั้นอยู่ยังไงเบอร์27โยนแม่เพื่อนยังติดได้ ได้ซ้ายขวามา โอ้โห เอาเปิดด้วยซ้ายยิงด้วยซ้ายอ้าย เข้าคางสนาม เสียวลูกนี้ยังไม่เข้า ใส่ด้วยซ้ายยาวอยู่ ไม่ยิงสักทีใส่ด้วยซ้ายยาวอยู่ยิงยิงโอ้โห โก้ โก้ ไม่ยิงสักทีใส่ด้วยซ้ายยาวอยู่ยิงยิงโอ้โห โก้ โก้ ไม่ได้โก้ไอ้ ไอ้โอ้ เฮ้ยเบอร์56ซ้ายขวายังยัง แม่